สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องนิสาพรบอนสีนะคะ คลิปนี้จะเป็นไม้จัดเซตนะคะ ให้อยู่ที่เซตละ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รวมส่งให้ได้ทั้งโอนและปลายทางเลยนะคะ เฉลี่ยตกต้นละแค่ เจ็ดสิบ กว่าบาทเองนะคะ ลูกค้ารวมส่งให้อีกนะคะ ให้ได้ทั้งโอนและปลายทาง ลูกค้าสะดวกแบบไหนนะคะ แจ้งแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะว่าดูมาจากไม้จัดเซตครั้งที่จุดจุดจุดรับเซตที่เท่าไหร่อย่างนี้นะคะ รับได้มากกว่าหนึ่งเซตนะคะ ลูกค้าอยากได้บางทีอยากได้สองเซตสามเซตก็แจ้งแม่ค้าได้เลย แพ็ครวมกันให้ในตะกร้าเดียวกันได้นะคะ จัดส่งให้ฟรีได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะ คลิปนี้ถ่ายลงวันอาทิตย์นะคะ ที่สองเมษายนนะ จัดส่งให้พรุ่งนี้นะคะ วันจันทร์ที่สามเมษายนนะคะ แพ็คแบบตะกร้าส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส ให้นะคะไม้เซตดียังไงนะคะ เหมาะสำหรับที่ผู้เข้าเริ่มเข้าวงการบอนสีนะคะ เพราะแม่ค้าจะคละไม้ชื่อหลากหลายเอาไว้ให้นะคะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วทั้งหมด แล้วก็เป็นต้นโตแล้วนะคะ ความสูงประมาณคืบหนึ่งทั้งหมด บางต้นนะคะ ไปอัพขึ้นไซส์กระถางหกนิ้วได้ อยู่ที่ดุลพินิจของลูกค้าเลย อยากไปขึ้นหกหรือขึ้นแปด ดูตามไซส์ขนาดเขาได้เลยนะคะ สามารถอัพไซส์ได้ทุกต้นนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันนะคะ ว่าในแต่ละเซตจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ คุ้มสุดๆ ลูกค้าจ๋า ใครเพิ่งเริ่มเข้าวงการ ใครเพิ่งอยากเริ่มลองเลี้ยงบอนสีรับเซตพวกนี้ไป สามร้อย บาทเท่านั้น ตกต้นละเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า บาทเองนะลูกค้า ไม่ต้องเสียค่าส่งอีกต่างหากนะคะ คุ้มสุดๆจ้า อ่ะ เริ่มกันที่เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง ตัวนี้นะคะ ก็จะชื่อว่าหนุมานประสานกายนะคะ แต่ตัวนี้เป็นฟอร์มที่ยังไม่ป้าย ผ่ามาจากแม่ป้ายนะคะ เคยได้ยินไหม เขาบอกว่าถ้าผ่าไม้ช่วงหน้าหนาว ไม้จะไม่ค่อยป้ายนะคะ เอาไปเลี้ยงดูลูกค้า ไม้อะเปิดใบใหม่อยู่ที่สภาพดินฟ้าอากาศเลยนะ เปิดใบใหม่มาอาจจะป้ายให้ลูกค้าก็ได้นะคะ ให้เขาได้เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางนะคะ เคยเห็นไหมมีคนแบบอย่างเช่นชายชลอย่างเงี้ย ผ่าตอนช่วงหน้าหนาว ไม้โตมามันไม่ป้ายจริงๆนะลูกค้าเนี่ยทดสอบมาแล้วนะ มันไม่ป้ายนะคะ แต่ก็คือผ่ามาจากแม่ป้ายนะคะ เอาไปลุ้นดูนะคะ เอาไปเลี้ยงดู อาจจะเปิดใบป้ายมาตอนใบแก่ก็ได้ หนุมานประสานกายนะคะ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเส้นสะพานชัดเจนนะคะ นี่แบบนี้เลย หนึ่งกระถางค่ะ ตัวนี้เป็นบอนเก่านะ ชื่อว่าเด่นชัยนะคะ เด่นชัยเป็นบอนเก่านะคะ อีกตัวหนึ่งให้ไปด้วยหนึ่งกระถาง ไม้เซ็ตจะอยู่ในกระถางสี่นิ้วทั้งหมดนะคะอ่าต่อมาต้นนี้มีชื่อว่าเขื่อนป่าสักนะคะ โตขึ้นใบจะแดงๆเงาๆหนาๆสวยนะ เขื่อนป่าสักหนึ่งต้น ส่วนตัวนี้นะคะเป็นม่วงเจริญอ่าม่วงเจริญหนึ่งต้นนะคะ ตัวนี้ตั้งแม่ไว้เก็บเกสรนะคะ ไว้ผสมลูกไม้หน้าใหม่ๆ เราก็จะได้ความมีความแบบพื้นม่วงอ่ะ ไม่ไปป้ายม่วงก็ต้องมีม่วงมั่งแหละมันสวยนะคะ อีกหนึ่งต้นให้ไปด้วยนะคะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หนึ่งค่ะอ่ะเซตที่หนึ่ง สามร้อยบาทนะคะ ต่อมาเซตที่สองจ้ะ เซตที่สองก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้ธิดาสวรรค์นะคะหนึ่งต้น ต้นนี้มีชื่อว่าหนุมานนะคะ หาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะหนึ่งต้นนะคะ ดาวกับเดือนเริ่มมาแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้ชื่อว่าพรสวงนะคะ บอนกาบหนึ่งต้นค่ะ แล้วก็เป็นพรเจ้าสัวนะคะ พรเจ้าสัวติดด่างมาแล้วแบบนี้นะคะ ให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้นนะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สองจ้า ต่อมาเซตที่สามนะคะ เซตอุ้ยขอโทษจ้ะ เซตที่สามก็จะเป็นสุครีบจัดทับนะคะหนึ่งต้น ตัวนี้ทิพวารีนะคะ ผ่ามาจากดารานพรัตน์ทั้งนั้นเลยนะคะ นางยังไม่เปิดด่างนะคะ แต่ก็มีสะกิดบ้างนะคะนะล้านเปอร์เซ็นต์คือผ่ามาจากดาราอาจจะเปิดใบด่างตอนใบแก่หรือใบไหนก็เป็นได้นะคะ ให้ไปด้วยหนึ่งต้น ตัวนี้ธิดาสวรรค์นะคะหนึ่งต้นจ้ะ แล้วก็จะเป็นเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้นนี่ป้ายมาแล้วนะคะ ติดป้ายมาแบบนี้นะคะ ให้ไปด้วยหนึ่งต้นจ้ะ สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สี่เอ้ย เซตที่สาม สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สาม พูดสลับกันซะแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่ก็จะประกอบไปด้วยพรสวงนะคะ บอนกาบ เป็นกาบที่แบบฟูมากค่ะ นะเขาแน่นฟูมากนะคะ แข้งเครื่องเขาใหญ่และสวยนะคะ เดี๋ยวเขากัดลายขึ้นมาแดงๆคือสวยเลย พรสวงหนึ่งต้นนะคะ ตัวนี้ม่วงเจริญค่ะหนึ่งต้น อันนี้เป็นขุมทองนะคะ ขุมทองหนึ่งต้นจ้ะ หน้าแดงๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพรเจ้าสัวนะคะ ติดด่างมาแล้วแบบนี้นะ ให้ไปอีกหนึ่งต้นจ้ะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่ ต่อมาค่ะ เซตที่ห้า เซตที่ห้าก็จะประกอบไปด้วยธิดาสวรรค์นะคะหนึ่งต้น ตัวนี้หนุมานประสานกายนะคะหนึ่งต้นนะ แล้วก็จะมีเป็นหนุมานนะคะ หาวเป็นดาวเป็นเดือนหนึ่งต้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเจ้าสาวนะคะ ให้ไปอีกหนึ่งต้นนะ เนี่ยเขาไปป้ายมาหน่อยๆแบบนี้นะจ๊ะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ห้านะคะ ต่อมาเซตที่หกค่ะ เซตที่หกก็จะมีเป็นมณีเมฆขลานะคะ บอนกาบหนึ่งต้นนะคะ มณีเมฆขลา ตัวนี้เป็นพรเจ้าสัวนะคะ ด่างขาวมาแบบนี้นะหนึ่งต้น ธิดาสวรรค์ค่ะหนึ่งต้น และไม้เก่านะคะ ตัวนี้เด่นชัยนะคะ อีกหนึ่งต้นนะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หกจ้ะ ต่อมาเซตที่เจ็ดนะคะ เซตที่เจ็ดก็จะประกอบไปด้วย ตัวนี้ชื่อว่าดาริกานะคะหนึ่งต้นนะ ดาริกานะคะหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ให้ดูใบแรก ผ่ามาจากแม่ด่างนะ เขามีเชื้อด่างนะคะ แม่นะแม่ค้าให้ไปในเซตด้วยนะคะหนึ่งต้น ตัวนี้เป็นมณีเมฆขลานะคะ ให้ไปหนึ่งต้นจ้ะ ต้นนี้มีชื่อว่าเรียกทรัพย์นะคะ บอนใบกลม เรียกทรัพย์หนึ่งต้น แล้วก็จะเป็นทิพวารีนะคะ ให้ไปอีกหนึ่งต้นเนี่ย มีความสะกิด มีความสะกิดนะคะ แต่ยังเขินอายอยู่ ไม่กล้ามาเยอะ อยากอยู่กับเจ้าของนานๆนะคะ ถ้ามาเยอะ ด่างเยอะก็ต้องแยกจากเจ้าของไปนะคะ ต้องย้ายเจ้าของใหม่ อ่า ที่ อ่า ทิพวารีนะคะ ให้ไปหนึ่งต้นนะคะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เจ็ดค่ะ ต่อมาเซตที่แปดนะคะ ก็จะมีเป็นธิดาสวรรค์ค่ะหนึ่งต้น ตัวนี้เป็นไม้เหลืองนะคะ ชื่อว่าทุ่งรัตนานะคะหนึ่งต้น เขื่อนป่าสักค่ะหนึ่งต้นค่ะ แล้วตัวนี้เป็นหมอสีน้อยนะคะ หมอสีน้อยให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้นนะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่แปดค่ะ ต่อมาเซตที่เก้านะคะ เซตที่เก้าก็จะมีเป็นหมอสีน้อยค่ะหนึ่งต้น เอ่อ มณีเมฆขลานะคะ อีกหนึ่งต้นนะ เป็นบอนกาบนะคะ แล้วก็จะมีเป็นธาตุบางแก้วนะคะ หน้าแดงๆหวานๆแบบนี้เลยหนึ่งต้น แล้วก็เป็นสุครีบจัดทับนะคะหนึ่งต้นค่ะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เก้าค่ะ ต่อมาเซตที่สิบนะคะ เซตสุดท้าย เซตที่สิบก็จะมีเป็นนารีบูรพานะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยหนึ่งต้น ขุมทองนะคะ หน้าแดงแบบนี้นะคะหนึ่งต้น ทิพวารีนะคะ อีกหนึ่งต้นจ้ะ ส่วนตัวนี้ชื่อหมอ หมออะไรนะแม่คะจำไม่ได้น่าจะหมอจินดานะคะ จักหมอหนึ่งนี่แหละนะ มีชื่อนะคะ มีชื่อนะ แต่สวยให้ไปด้วยนะคะ อีกหนึ่งต้นนะคะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบค่ะ ครบเรียบร้อยจบทั้งสิบเซตนะคะ สนใจต้นไหนสาม เอ้ย สนใจเซตไหนนะคะ สามารถสอบถามได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ รับได้มากกว่าหนึ่งเซตนะ เซตละสามร้อยบาทเท่านั้น สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ แพ็ควันนี้จัดส่งให้พรุ่งนี้นะคะ จัดส่งให้วันจันทร์นะ อ่า วันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สิบ เซต นะคะ สนใจเซตไหนแจ้งแม่ค้าได้ค่ะ สามร้อย บาทเท่านั้น รับประกันว่าคุ้มทุกเซตนะ ตกต้นละไม่ถึง ตกต้นละแค่ เจ็ดสิบ กว่าบาทนะ ลูกค้าก็ไม่ต้องเสียค่าส่งเลยนะแม่ค้าส่งฟรีให้นะคะ อ่า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าใหม่ หากบังเอิญแวะเวียนผ่านเข้ามาชมผ่านเพิ่งเข้ามาเจอกันแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีค่ะ